โอ้โห เก่งมากคีบได้ด้วย
เล็ก
เล็ก โอเคเก่ง
บง
เล็ก คีบอันใหญ่
บี
Big, yes. Small, small, small.
มันมีเทตาม
เออ
ให้
ใช่ใช่
มีที่ไหน
Small อ่ะ อันนี้เทให้ อ่ะ small, small keep small. โอเค Big, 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 big. Small, small,
น้องดิน
small.
อันนี้ลูกแก้ว
ใช่ มันลื่นลูก
ลื่น
ลื่น คีบยาก
นี่เป็นลูก นี่เป็นลูกบอล
ลูกแก้วลูก
ลูกแก้วไว้ดู
เอาไว้ตรงนี้ เอาคีบ ใช้คีบลูก small
ลื่น
ลื่น big,
บิ๊
big.
ตัวแก้ว
เก่งมากลูก ที่เหลือคือ
สวย
small
มันลื่น
มันลื่น ต้องใจเย็นๆลูก ต้องค่อยๆคีบ
มันเจ็บ นี่
เอ้ย ไม่เอาสิ อย่าใช้มือสิลูก ต้องใช้ที่คีบลูก คีบให้หมดเลยนิดเดียวเอง อ่ะ ลองดูลูก ลองดู คีบให้หมดเลยนิดเดียวเอง กี่ลูกเอง คีบได้ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องใส่ไว้ในนี้ หรือจ้าง เดี๋ยวหล่นไป คีบได้ลูก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใส่มือ คีบจากถ้วย คีบจากถ้วย คีบจากถ้วยลูก
มันลื่น
เออ ใจเย็นๆสิลูก ต้องค่อยๆเล็ง ต้องใช้สายตา ตาวิเศษ อย่างเงี้ยมันคีบไม่ได้ลูก ต้องค่อยๆให้ลูกแก้วมันหยุดนิ่งๆก่อน เออ ลูกแก้วหยุดนิ่งๆ แล้วริวจังเขาเอาคีบลงไปคีบ โอเค คีบได้ลูก เห็นไหม พอมันนิ่งๆแล้วมันคีบง่าย ถ้ามันกิ้งอยู่มันคีบยาก ใช่ เห็นไหม คีบได้ โอเค กู๊ดบอย เร็วจะหมดแล้วลูก ใส่ลงไป ที่เหลือลูก เร็ว นี่ คีบในนี้ คีบในนี้
นี่เป็น
อันนี้ลูกใหญ่ เร็วลูกอีกนิดเดียว เหลือกี่ลูก 4 ลูก รอมันนิ่งก่อน ริวจังอย่าขยับมันสิลูก โอเค พอมันนิ่งแล้ว เอาครีมคีบ ใช่ โอเค สีฟ้า โอเค ให้มันนิ่งๆนะ เอาเหลืออีก2ลูกแล้ว นิ่งแล้ว คีบ เอารอนิ่งก่อนนะ รอนิ่งๆก่อนนะ โอเค ลูกสุดท้าย small good boy โอเค เก่งมากลูก